สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นกะอยู่สวนคือเก่าเนาะ บ่ได้ไปไสพี่น้อง มื้อนี้กะฮับหน้าที่เนาะ เฝ้าเป็ดเฝ้าไก่เนาะ เบิ่งงัวเบิ่งควายปกติอยู่ฮั้วอยู่สวนเนาะ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าเข้ามาฤดูหนาวเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮานี่หนาวจับใจตอนเช้านี่นะ ตอนเช้าจนฮอดประมาณ 10 โมงครึ่งพี้นะ จึงว่าอบอุ่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่ามีแดดเนาะ นั่งตากแดดอยู่แคมเฮือนสิบ่ฮู้เลยได๋ นั่งไปนั่งมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาแลงเนาะ แต่ละมื้อเป็นจั่งซั้นเนาะ อยู่บ้านเฮาส่วนหลายเขาเจ้าก็จะดังไฟอยู่ต่อหน้าเฮือนเนาะ ผิงไฟ แล้วก็เผามัน เผาหมากกล้วยบ่ เผาอันข้าวบ่เนาะ พากันกินเนาะ กินเล่นตอนเช้า คือว่าข้าวคาบเช้านี่จบส่ำนั้นเนาะ แต่ละมื้อพี่น้อง มื้อนี้ก็คือนุ่นก็สิมาแจ้งข่าวให้พี่น้องได้ฮู้นำกันอีกแล้วเนาะ ครอบครัวของนุ่นก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใดต่อไปเนาะพี่น้อง ก็คืองัวได้ตายอีกแล้วเนาะ อีกสองโตเนาะ โตหนึ่งน่าจะตายย้อนพยาธิ อีกโตหนึ่งบ่ได้ตายย้อนพยาธิเนาะ ไปตายตกเหวพี่น้อง ตกเหวแล้วก็หัวมันจุ่มทางลุ่มเนาะ แล้วก็ขามันแบบว่าขึ้นทางเทิงหั้นนะ แล้วก็มันนิ่งติ่งบ่ได้ ก็คือเฮาก็บ่ฮู้หั้นแหละ แต่ละมื้อเฮาไปนับ ครบ แล้วก็เฮาก็เอาเกลือเอาหยังให้เนาะ แล้วก็เฮาก็ไปเฮ็ดเวียกของตัวเอง แล้วก็กลับ แต่ละมื้อน่ะ ก็บ่ได้ไปนั่งเฝ้า ไปอยู่เฝ้าหมดมื้อหมดคืนจั่งซั้นหั้นนะเนาะ จักมันเกิดอิหยังขึ้น เฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็คืออยู่บ้านเฮานี่ งัวควายของคนอื่นนี่คือว่าบ่ได้ยิน คือว่ายินแต่ของตัวเองหั้นนะ ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงแล้วนี่ อีพ่อกับอันอีแม่เอางัวหั้นน่ะมาไว้อยู่พี้ นุ่นยังท้วงว่าบ่ต้องเอามาไว้อยู่พี้เนาะ เพราะว่าอยู่พี้มันมีพยาธิ มันมีงัวเขาเจ้าเลี้ยงบริเวณอ้อมข้างนี่ มันเป็นทุกปีได้ แต่ว่าอยู่นาเฮาอยู่เทิงพุ้นน่ะ มันบ่ค่อยได้เป็นหั้นนะ เป็นย้อนท้วงบ่จักเนาะ แล้วเดือนนี้นะ เฉพาะเดือนนี้นะ ไปฝังงัวน่ะ ไปฝังแล้วจักโตละ สามโตอยู่เทิง แต่ว่าสี่ทางอยู่นี่เนาะ ก็คือเป็นสี่โตเนาะ เพราะว่าเฮาฝังอยู่นี่หั้นนะ อันนี้เป็นพยาธิแท้ๆเนาะ คืออันนุ่นได้พาพี่น้องเบิ่งหั้นแหละ มันเป็นตุ่มเป็นตอเนาะ แต่ว่าอยู่นาหั้นน่ะ มันบ่มีสาเหตุพี่น้อง เป็นย้อนหนาวบ่จัก หรือว่าเป็นย้อนพยาธิพะเยาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ คนเฮาก็กินยาแท้กินยาว่า งัวควายนี่สักยาต้าน เขาว่ายาต้านเชื้อว่ายาอีหยังนี่นะ มันก็แบบว่าบ่ได้เนาะ ยาต้านพยาธิน่ะบ่ได้พี่น้อง ว่ามันภูมิต้านทานอาจจะบ่ปานใดหั้นนะ ก็เฮ็ดให้งัวเฮาเนาะล้มตายอีกสองโตเนาะ มื้อนี้ก็คือน้องชายกับอีพ่อไปฝังเนาะ ไปฝังโตหนึ่ง แต่ว่าโตหนึ่งหั้นเขาเจ้าบ่ซ่างฝังแล้ว เพราะว่ามันน่าจะตายหลายมื้อ อันโตตกเหวหั้นนะ ตั้งแต่มื้อเฮาไปฝังโตนั้น แล้วก็มันน่าจะตายนำเดียว แล้วก็เฮาซอกบ่เห็นโตนั้นหั้นน่ะ แล้วมื้อต่อมาก็คืออีแม่ไป อีแม่กับอีพ่อพากันไป จะไปซักยาเนาะ ก็ไปซักยาแหละ แล้วก็นับจั่งใดก็บ่ครบอีกแล้ว อีพ่อว่า เอ๊ะ คือว่างัวหั้นมันตายแต่โตเดียว เป็นหยังมันคือว่าเสียสองโตเนาะ เลียบไปเลียบมา ซอกไปซอกมา ไปจวบมันตกเหวพี่น้องเนาะ ตกเหวตาย ถือว่าบ่ได้กินซอกกินซี้นมาหยังเลยเนาะ ตายฟรีๆเนาะ เฉพาะเดือนนี้เนี่ยสี่โตเนาะ แล้วก็เขาเจ้ายิงอีกโตหนึ่งก็เป็นห้าโตเนาะ ปีนี้ โอ้ สาหัสพอสมควร น้องชายจึงว่า เออ พ่อสิบ่เลี้ยงละบ่ งัวสิเฮ็ดแนวใด เฮาสิหาอาชีพหยังเฮ็ดเนาะ เพราะว่าคันเลี้ยงแล้วเป็นแนวนี้ก็คือ เฮาเลี้ยงได้ 3-4 ปีน่ะพี่น้อง กำลังแบบว่าขายก็สิได้เงินเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่แก่เทื่อ มันกำลังหนุ่มหั้นน่ะ แล้วมันตายจั่งซี้เนาะ เฮาก็บ่อยากเลี้ยง บ่มีกำลังใจเนาะ เงินก็หมดไปหลายเติบ คือเว้าหั้นแหละ เงินสะสมมา ได้เงินแล้วก็ไปซื้องัวมาเลี้ยง เพื่อให้ตัวเองมีทุนมีฮอนเล็กๆน้อยๆ ยามจำปอกจำเป็นเนาะ ยามแบบว่าหยิบยืมของคนอื่นบ่ได้ ตัวเองก็จำเป็นได้ขายงัวขายควายตัวเองหั้นน่ะ ไปใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น สุดท้ายเป็นจั่งซี้ บ่ฮู้จะสิเว้าเลย อีพ่อบ่กินข้าวตั้งแต่มื้อไปฝังงัวโตนั้นเนาะ ลาวบ่กินข้าว ลาวเศร้าอยู่ มื้อนี้ไปจวบอีกสองโตเนาะ ลาวแหละโทรมาบอกอันอยู่เฮือนนั่นว่า ให้เอาอันเหล็กส่วนไปอีกเด้อ เพราะว่าเหล็กส่วนอยู่พุ้นมันบ่ดีหั้นน่ะ น้องชายก็ไปอีกเนาะ แล้วก็นุ่นคิดว่าจะไปนำเขาเจ้า แต่ว่าพ่อว่าให้นุ่นหั้นมาตากอันสาลีเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าซื้อสาลีนี่บดจีเกือหมูเกือเป็ดเกือไก่นี่แหละ ประมาณโตนปลายเนาะ ตอนนี้ก็คือตากได้ 3 มื้อแล้วพี่น้อง ตากตอนแลงแล้วก็เฮาก็มาปกปะไว้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อกู้แล้วเนาะ มื้อที่ 3 เนาะพี่น้อง ก็ 3 มื้อแล้วน่าจะแห้งแล้ว อีแม่ก็ส่งนุ่นมากู้สาลี แล้วก็โลดเกือเป็ดเกือไก่ว่าซั่น คันว่านุ่นบ่ย้าน เขาเจ้าว่าให้นอนอยู่พี้ อันจะย้านแท้บ่ย้านเนาะ แต่ว่าย้านโจรเนาะ บ่ได้ย้านผีสางนางไม้แม่นหยังดอก คนเฮาคันว่าเฮาเฮ็ดดีก็คือคุณพระคุ้มครอง เขาเจ้าว่าแหละเนาะ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดบ่ดี เฮาก็สิเจอสิ่งบ่ดีหั้นแหละ แต่ว่าก็ยอมรับว่าครอบครัวก็พยายามที่สุดแล้วที่แบบว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ของน้าบ่าวเนี่ย ปีกายนี่ ตายเฉลี่ยหมดทั้งหมดนะ ทั้งงัวทั้งควายนะ 10 โตเนาะ ควายสาม งัวเจ็ดเนาะ ปีนี้มาเกิดกับครอบครัวนุ่นอีกห้าโตเดี๋ยวนี้ อีพ่อนี่แบบว่าปากบ่ได้ อ้าบ่ออก ปากบ่ได้เลย บ่อยากปากนำผู้ใด คือผู้อื่นปากดีก็คือว่าอยากฮ้ายหั้นนะ ความหนักเนาะช่วงนี้ นุ่นก็จนว่า เอ้ย บ่อยากอยู่แล้วเฮือนน่ะ จิมาอยู่สวนเอา เพราะว่าอยู่เฮือนแล้ว เฮาเว้าดีก็คือแบบว่าฮ้ายหั้นนะ เพราะว่า มันบ่มีแก่จิตแก่ใจหั้นนะ ว่าลาวเลี้ยง โอ้ย ลาวฮักของลาวเนาะ ลาวเลี้ยงแต่โดนแล้ว บัดนี้ก็บ่ได้เงินได้คำให้ลาวจักกีบเนาะ ก็สิขาย ยังบ่อยากขาย มันเล็กมันน้อยเนาะ แต่ว่าบ่ขายเอ้ย นี่เป็นแบบนี้เนาะ มื้อนั้นก็คือมื้อเฮาไปจวบงัวตายหั้นนะ น้องชายไปจวบหั้นนะ มีคนจะมาซื้องัวแล้วเขามาเห็นแบบซั่นเขาก็บ่ซื้อเลย เขาก็บ่เอางัวนะ กลับละล่ะ โอ้ย ที่จริงครอบครัวนุ่นบ่แม่นว่าบ่อยากขายได้งัวนะ ช่วงนี้งัวติดพยาธิหลาย งัวที่แบบว่าอยู่ๆ ตึ้งๆ ตายบาดเดียวนะ หลายเนาะ ก็เลยแบบว่าอยากขายออก แต่บ่มีคนซื้อพี่น้อง หมูคือกันเนาะ อยากขายออกบ่มีคนซื้อ เฮ้ย ยุ่งยากเนาะ อยู่บ้านนอกนี่ยุ่งยาก ขายถูกถูกงัวควายน่ะ บาดตัวเองเลี้ยงน่ะ โอ้ย ใช้เวลาเป็น 4-5 ปีก่อนสิได้เงิน 2-3 พันซี้เนาะ โอ้ เนาะ บ่เป็นเฮ็ด แต่ก็บ่มีอาชีพเฮ็ด จำเป็น คือเว้าหั้นแหละ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเนาะ ลงเมือกู้สาลีอยู่ลุ่ม มื้อนี้นุ่นว่านุ่นตั้งใจเด้ ว่าสิเอาสาลี เอามันเนาะ ไปโละวางแถวโงนหิน เพื่อให้หนูหรือว่าไก่ป่าหรือว่านกหรือว่าอิหยังต่างๆ หั้นน่ะ ตอดกินเบิ่ง คันว่ามีนกมีหนูตอดกินเนาะ เฮาก็จะไปใส่กับใส่หยังหั้นนะ สิใส่ปะไว้ประมาณ สิไปวางสาลีหั้นนะ ประมาณ 2 มื้อถึง 3 มื้อจึงสิไปใส่ว่าซั่นเนาะ สุดท้ายเจอปัญหาเรื่องงัวนี่ก็คือพ่อบ่ให้นุ่นไปเลย อันนานะว่า นุ่นไปก็ย้านสิบ่ฮู้ว่างัวควายเสียหรือว่ามันตายหั้นนะ แล้วเพิ่นว่าบ่ให้นุ่นไป แล้วก็บอกให้นุ่นมาพี้ ก็โอเค มื้ออื่นจึงสิพาพี่น้องเนาะไปเลาะป่า มื้อนี้แท้บ่ได้ไปเทื่อพี่น้อง ก็อยู่เฮ็ดเวียกกิจวัตรประจำวัน ติดตามกันยาวๆ อย่าลืมเบิ่งคลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้นุ่นนำเด้อ เพื่อแบบว่าให้นุ่นมีรายได้เล็กๆ น้อยๆ เพื่อแบบให้นุ่นมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ บางคนเนี่ยเบิ่งอะกดเลื่อนไปเลื่อนไป ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะลงไปลุ่ม เพราะว่าเมื่อกี้ก็ตอนนุ่นมาหั้นนะ นุ่นก็มาตักสาลีหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ มาตักอันสาลีที่แม่ตากน่ะหน่อยหนึ่งแล้ว แต่ว่ามาก็มาอยากสายหน่อยหนึ่งหั้นแหละ เพราะว่าจะไปนาแล้วก็มันยังหนาวเนาะ ยังหนาวก็เลยแบบว่านั่งแถวนั้น ถ้ามันอุ่นหน่อยหนึ่งค่อยไปซี้ ก็อีพ่อว่า โอ้ย บ่ให้ไปแล้ว ตัวเองสิไปซี้ เออ เจ้าสิไปก็ไปซั่นน่ะเนาะ ลาวไปพอดี ไปบ่ฮอด 30 นาทีน่ะ ลาวว่า โอ้ย จวบแล้วเด้อ งัวตายว่าซั่น ลาวไปทางลัดเด้ ลาวขี่รถไปทางอัน เขาเจ้าดุดทางแบบเปื้อนยากเนาะ ไป นี่นุ่นก็มาเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่ เอาอันนี้นะ เอาเฟือง เอาหยังนี่ ของเป็ดเนาะ มาตากอยู่นอก เพราะว่ามันแก๊สใส่เป็ด ใส่ไก่เลี้ยงมาอย่างดี เบิ่งแน่ ยามเขาลักนี่หายซัก ไก่น้อย เอามาเลี้ยงจั่งซี้ได้ เอาอาหาร เอาน้ำให้มันเนาะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเนาะ เป็ดไก่เฮาจะขังไว้แต่อยู่ในเล้าเนาะ ตอนกลางเว็นจั่งซี้กะเด้ ไว้อยู่ในตุ่มแบบซี้ เป็ดไก่คือกันเบิดเนาะ เด้ เลี้ยงไว้จั่งซี้เลยเนาะ เป็ดเมื่อกี้มื้อนุ่นมาเติมแต่น้ำกับอันหัวอาหารหน่อยหนึ่งเนาะ เป็ดอันเขาอีแม่ซื้อเนาะ ดีแต่มันบ่ตายพี่น้องเนาะ กะปีกายนี่ซื้อแล้วถืกอันช่วงหนาวๆเนาะ ตายหลาย โอ้ เป็ดนะ ปีนี้ถือว่าบ่ตายเนาะ เด้ ช่วงแล้วนี่ยังบักน้อยๆเนาะ นี่ใหญ่แล้วพี่น้อง อีพ่อซื้อ 40 โตเนาะ เขาเจ้าแถมให้สามโต แต่ว่าสามโตหั้นตาย ยังเหลือ 40 ท่อตัวเองซื้อเนาะ ไก่กะมื้อหนึ่งกะสิเป็นขายแล้วเนาะ สิบ่ปะให้มันแบบอันนั้นดอก พอดีพองามก็ขายออกเนาะ ให้ตัวเองมีอันแบบเงินใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเนาะ เลี้ยงปะไว้หลาย ไปบาดเดียวแล้วก็ยุ่งตัวเองเนาะ บ่ได้หยัง พาพี่น้องลงไปลุ่มก่อน โอ้ ไก่ป่าเด้อ เลี้ยงไก่ป่าปะไว้เนาะ ผู้ใดอยากได้นี่ติดต่อมาเนาะ มันไก่ป่าเด้พี่น้อง อันนี้นะ เอามาเลี้ยงเนาะ เมื่อกี้มาฮอดกะมาตักสาลี มันได้ประมาณห้าหกเป๋านี่แหละ แล้วก็มาปล่อยเป็ดเนาะ มาปล่อยเป็ด แล้วก็มาแถมอันน้ำให้เป็ดให้ไก่เนาะ ที่เฮาเลี้ยงหั้นแหละ เฮาบ่ได้ปล่อยซะซายเนาะ ส่วนหลายไก่ที่มันออกไปหั้นน่ะ จะเป็นไก่ที่แบบว่าเฮาเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์เนาะ ปะประมาณห้าโตหกโตนี่แหละ เฮาก็ปล่อยให้มันโละตามปกติเนาะ แล้วก็ยามมันอยากไข่มันก็กลับมา มาไข่อยู่เล้า แต่ว่าอันโตใดที่แบบว่าเฮาเลี้ยงแล้วก็เฮาสิไว้กินไว้ขายหั้นน่ะ เฮาก็ขังจั่งซั้นแหละ เฮ็ดตุ้มเนาะ เอาเลี้ยง เอาใส่น้ำ ใส่ข้าวเปียนเนาะ มีหัวอาหารก็ใส่หัวอาหาร แล้วแต่เนาะ ของกินก็ เป็ดก็ยังบ่หลายนี่ เหลือจากโจรลักพี่น้อง ยังส่ำนั้นแท้ๆเนาะ เป็ด 60-70 เนาะ ยังเจ็ดโต โจรลักนะ โตใหญ่หั้นก็ยังแต่โตเดียวเนาะ โตผู้ยัง โตสุดใหม่นี่ยังแต่โตเดียว โตแม่พันธุ์โตเดียวเนาะ สองโตซื่อๆ ยังเจ็ดโต เป็ดหั้น อันนั้นเอาไว้เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนี่ยแหม โตผู้สอง โตแม่ห้าโต เป็ดเทศเนาะ เป็ดกาบ อันนี้แม่นพ่อแม่ซื้อมาไว้กินเนาะ ซื้อนำคนจีน เขาเจ้ามาขายโล 50,000 กีบเนาะ โลประมาณ 80 บาทนี่แหละ แล้วก็เขาเจ้าซื้อเอาไว้มาขาย เอาไว้มาขายว่าซั่น เอาไว้มากินเนาะ ยามบ่มีแนวกิน ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าแบบฤดูหนาวแล้วก็หน้าแล้งหั้นแหละเนาะ เบิ่งอัน ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ส่วนหลายกะแห้งเหี่ยวไปหมดเนาะ นุ่นก็ยังว่าสิขึ้นเมือเบิ่งงัวอยู่เทิงพุ้น เพราะว่าย้านมันตึงหั้นนะ โอ้ย อันตรายพี่น้อง สิดุอีพ่อก็บ่ว่าในจิตใจนุ่นนี่บ่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว แบบเฮ็ดเวียกก็คือแบบเมื่อย เมื่อย เฮ็ดหน่อยหนึ่งก็เมื่อย ย่างหน่อยหนึ่งก็เมื่อย บ่มีกะจิตกะใจสิเฮ็ดเวียก คนอื่นแบบว่าสร้างเนาะ เฮ็ดสร้างหน่อยหนึ่งมีเงิน บัดตัวเอง ครอบครัวตัวเอง ดิ้นรนจนแบบว่าบ่จักสิว่าเนาะ ความแม่นเมื่อยนี่ตั้งแต่น้อยจำใหญ่นี่บ่ฮู้แบบ เขาว่าคำว่าสบายมันเป็นจั่งใด เมื่อยแท้เมื่อยว่าเนาะ เฮ็ดหยังก็มีแต่โจร มีแต่คนลักเนาะ อยากมีโชคคือคนอื่นเนาะ อันพี่น้องเห็นบ่ มื้อนุ่นว่าเลขนุ่นยังแต่โตเดียวสิถืกทางท้ายหั้นนะ ทางหน้าถืกหมดหั้นนะ เลขหกโต เขาเจ้าถืก 16 ตื้อ คนไชยบุรีเนาะ ถืก 16 ตื้อ เป็นคนม้งเนาะ แต่ว่าเฮาเนี่ย โอ้ย วิดไปวิดมา มื้อนี้สิถืกแล้วบ่เนาะ เลขลาวนี่สองมื้อออก สองมื้อออกเด้ เลขไทยบ่เคยซื้อจักเทื่อเนาะ ซื้อบางเทื่อซื้อประมาณ 100 บาทเนาะ ถืกเท่าใด 6 ล้านว่าเขาเจ้าว่า โอ้ย คักเด้เนาะ มื้อหน้าไปไทยลองซื้อเบิ่ง นี่ ขี่รถมาจอดปะไว้อยู่นี่เนาะพี่น้องเด้ สาลีที่นุ่นเว้าหั่นเนาะ ตากกว้างๆจั่งซี้ แม่นสิเอาให้หมูให้เป็ดให้ไก่อยู่นี่แหละ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะกู้หมดบ่ คันบ่หมดก็สิปกปะไว้อยู่นี่เนาะ อีแม่บอกให้มากู้ให้หมดว่าซั่น แต่มันก็หลายเด้เนาะ โตนปลายเด้ อันนุ่นกู้เมื่อกี้ นี่ได้หกเป๋าครึ่ง แล้วก็นุ่นก็พักเมือกินข้าวเนาะ หิวข้าว เพราะว่ามาก็อยากสายหน่อยนึงหั้นแหละ ประมาณ 10 โมงขึ้นมาพี้ พ่อแม่ดุมันเนาะ ตอนเช้าเขาเจ้าเฮ็ดเวียกแล้ว เขาเมือกินข้าวอยู่พุ้น เพราะว่าเฮาจะแต่งกินอยู่พี้หั้นนะ ก็คือว่าหั้นแหละ อีพ่อว่าแต่งก็ได้ แต่ว่ามันเวลาฆ่าเป็ดฆ่าไก่ก็อยากแบบว่าอยากให้ลูกอยากให้หลานได้กินนำกันหั้นนะ คือว่ากินข้าวแต่ละคาบนี่ได้กินนำกันเนาะ ลาวแต่งกินอยู่พี้ตลอด แต่ว่าอันแนวอยู่แนวกินหั้นนะ ลาวบ่ค่อยแบบว่าสิฆ่าเป็ดเอาสิกินคนเดียวสิ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ มีเป็ดมีไก่ลาวสิฆ่าสิก็เมือกินนำกันอยู่บ้านจั่งซั้นน่ะเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องมาตักสาลีนำกันก่อนเนาะ ตากแดดเด้ แดดมันแฮงนะ สวยแล้วแดดแฮงๆ บัดตอนแลงมาหน่อยหนึ่ง โอ้ย เย็นพี่น้อง อยู่บ่ได้เนาะบ้านเฮานี่ ใกล้สิแล้วแล้ว อันนี้ยังหลายเติบ ตอนนี้ก็คือกู้จำ น่าจะประมาณ 4 โมงมีแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือบ่แล้ว เมื่อยแท้เมื่อยว่า เฮ้ย กู้สาลีจนเซพี่น้อง น่าจะเกือบ 20 เป่าแล้วเนาะ เมื่อยแท้เมื่อยว่า สิเมือกินน้ำก็ไกลอยู่เทิงพุ้น อยู่พี้บ่มีน้ำกิน เฮ้ย โอ้โห ชีวิต ยัง หนึ่ง สอง สาม ยังสามบ่อน อันนี้กู้แล้วแล้ว เหลือแต่ผ้าบัด โอ้ย จักได้จักเป่าแล้วฮู้ เมื่อยแท้เมื่อยว่า โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 16 เป่าเนาะ ยังสี่เป่าสิฮอด 20 เป่า โอ้โห เมื่อย กู้ตั้งแต่ประมาณ 11 โมงนี่แหละ เริ่มกู้เนาะ แต่มันก็บ่แล้วหั้นแหละ แนวมันหนักเด้ ฟางไกลเด้ เดี๋ยวนี้ยังสิเมือเกือเป็ดเกือไก่ก่อนเนาะ เพราะว่าเกือเป็ดเกือไก่นี่มันเป็นเป็ดน้อยเนาะ เฮานานเกือนี่บ่ได้ ก็คือเกือแล้วก็เอาน้ำใส่เลยหั้นนะ นานเกือบ่ได้เลยเนาะ เป็ดน้อยได้ฮักษาดีดี ปีกายนี่บ่ฮักษา อีแม่กับอีพ่อซื้อ 100 โตเนาะ ตายยัง 30 พี่น้อง ตาย 70 พุ้นน่ะเนาะ ปีนี้ก็เลยแบบว่าได้ฮักษาดีแด่ แล้วก็ซื้อมาก็ตอนช่วงบ่ค่อยหนาวปานใด ช่วงก่อนนี่เนาะ แต่ช่วงนี้โอ้ บ่ได้ ซื้อมานี่ตายเบิดแหละ หนาว ก่อนสิแล้วเวียกแต่ละมื้อบ่แม่นง่ายพี่น้องเด้อ มือ ไคใส่ถุงมือหน่อยหนึ่งมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตเมือเกือหมูเกือเป็ดเกือไก่เนาะพี่น้อง ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย